โอ้ อีกแล้วอ่ะ ได้ป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แม่งเอ้ยจะดูดหิน
ตัวนี้นะ โอ้ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขึ้นง่ายกว่าเหรอทางนั้นอ่ะ
ขึ้นง่ายกว่า
เปิดใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใครเปิดวะน่ะ
ไม่รู้
เออจะดูดหินก้อนนี้
ก็ไหน
นั่นแหละ
ไปนี่เหรอ
พอมานี่ปุ๊บแม่งหิน
ใครเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
เอ๊ะหลุดอันนี้หลุด
เดี๋ยวนี้ก็ได้พี่
นี่ก็ได้นี่ได้ อ่ะ เฮ้ย
หากดึงไปข้างหน้า ขึ้นไปดิ
เฮ้ย 3 อาทิตย์ขาอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
หินก้อนเดียวแท้ๆ
ไปไหน ลงนี่เหรอ หรือว่านี่ หลอกอีกแล้ว หมดแรง
เขาคว่ำไปเมื่อกี้